ายกทำอะไรไม่ได้ก็ลาออกเถอะ ลาออก แล้วไอ้ตำรวจพวกเร็วๆเนี่ย เปลี่ยนชุดใส่กระโปรงดีกว่านะ หาความยุติธรรมให้กับแตงโมไม่ได้ เพราะคนตายตายไปแล้ว แต่คนที่ยังรับตำแหน่งอยู่ก็ต้องยังใช้งานเขา มันน่าอับอายนะครับนายก ผู้หญิงที่เป็นเพศแม่เดียวกันถูกทำร้ายร่างกายถูกทำร้ายทั้งจิตใจทั้ง ร่างกายทั้งของอุปกรณ์ต่างๆนานาแถมยังจะเป็นนักข่าวอีก แย่งกล้องขู่จะยิง ขู่จะตามล่า แม่งประเทศไทยอ่ะเถื่อนเป็นประเทศที่เถื่อนไปเรื่อยๆทุกวันนี้ แม่งเป็นอะไรล่ะประเทศไทยเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะทำไมต้องมีอำนาจมืดไปทุกที่ครับ ตอนนี้ทุกคนเข้าใจหรือยังทำไมคดีแตงโมมันผิดปกติมาตั้งต้นเพราะเป็นอำนาจมืดอุบาทอุบาทแบบนี้แหละครับ ใช้เส้นใช้เงิน ใช้อะไรได้ก็ใช้หมดครับแม่งประเทศที่แบบอยู่ยากทุกวันนี้ ประชาชนตาดำๆเขาจะสู้ยังไงอ่ะ ขนาดนักข่าว ยังไม่ปลอดภัยเลย กูขอฝาก เถงบังมัด เหลือนักเลงที่เรียกตัวเองเป็นนักเลงอ่ะ เป็นเก่าอ่ะโชว์หน่อยครับ นะโชว์หน่อย ปกป้องน้องผู้หญิงคนนี้หน่อย เพราะผมเชื่อและเกินว่าพวกตำรวจอุบาทอุบาทเนี่ย มันจะปกป้องประชาชนไม่ได้แล้ว ต้องออกมาสู้เองต้องออกมาปกป้องกันเอง เอาจริงๆ เป็นหาอะไรก็ไม่รู้ คนที่เป็นฆาตกรก็ลอยนวลอย่างเนี้ย เดือนหน้าเดี๋ยวพวกเนี้ยแม่งโดนตัดสินแบบยกฟ้อง เพราะเป็นอุบัติเหตุ เกิดจากอะไรครับอำนาจมืดไงครับล้วนๆ ฝากด้วยนะ และผมก็ขอฝาก ให้กำลังใจน้องโดนัทด้วยนะครับน้องไม่ต้องห่วง คนไทย ที่รักความยุติธรรมทั้งประเทศเนี่ย ที่รักความยุติธรรมทั้งประเทศเนี่ย ให้กำลังใจน้องและยืนข้างๆน้องเสมอนะครับน้องไม่ต้องกลัว ไอ้พวกนักเลงจิกก่อขี้ขากเนี่ย ขี้เปียกเนี่ย มันจะทำอะไรน้องไม่ได้หรอกครับ แต่แค่อยากจะฝาก ช่วยดูแลประชาชนตัวเองเถอะครับนายกทำอะไรไม่ได้ก็ลาออกเถอะ ลาออก แล้วไอ้ตำรวจพวกเร็วๆเนี่ย เปลี่ยนชุดใส่กระโปรงดีกว่านะ
แฉดีแล้ว แฉไปเรื่อยๆแฉไปเรื่อยๆแฉไปเรื่อยๆ
อาทิตย์นี้จะแฉหนัก
เออ
ใครอยากจะร่วมด้วยก็ยินดีต้องรับ
นั่นแหละ ไม่เอาอะ <laughs> ไม่เอาที่จะเข้าคุก
อาทิตย์นี้ผมจะแฉทนายดังกับ แบบเพื่อนสนิทของเขาอีก 2-3 คน พิธีกรชื่อดังด้วย อาทิตย์นี้
ว่าไอ้ภาพถ่ายเวลา 21.56 ที่เป็นภาพตัดต่อน่ะเดี๋ยวให้คุณอัจฉริยะเป็นคนจัดการ บังแจ็คไปแฉในสิ่งที่บังแจ็คถนัดดีกว่า
โอ้ ได้เดี๋ยวจัดให้ กระเทยหัวล้านดีกว่าไอ้กระเทยแก่คนนี้ดีกว่า
จัดเลย
เขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าบังแจ็คบูลลี่เขาบูลลี่เพศบูลลี่เขา กูไม่ได้บูลลี่พวกมึงเขาบูลลี่ผมก่อน
อ้าว
ด่ามากลับไม่โกงครับ
ถูกต้องด่ามาด่ากลับไม่โกงครับว่ามาก็ว่ากลับไม่โกงครับ
ตามนั้น เขาก็นั่งไลฟ์นะเขาบอกว่าเราก็ไม่เคยว่าบังแจ็คเลยนะเราก็พูดน่ารักกับเขานะ เขาพูดน่ารักกับผมไหม
ผมไม่รู้ ผมไม่เคยฟังครับช่องนี้ผมถือว่าเป็นช่องไร้สาระผมไม่เคยฟังครับ
แล้วใครเอามาลงในช่อง YouTube ตัวเองไหมพี่
ไม่เคยเอามาลงข้างในช่อง ช่องแดงของผมอะไม่เคยลงแต่เคยเอามาลงในเพจเพราะมีคนส่งมาให้ผมก็ไม่ได้ฟังนะผมก็ลงเลย
อ๋อ แล้ว
เวลาไลฟ์เดี่ยวๆอย่างเงี้ยทำไมชอบแบบแซะกันด่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเวลาสมมติว่าบังแจ็คไปขึ้นพร้อมกับคุณแซนทำไมไม่เห็นด่ากันแบบซึ่งหน้าเลยล่ะสงสัยอะไรอยากถามจริงๆ
บังแจ็คว่าไง
ถามเขาสิ
เออ คุณอะไรนะเฮเลนอะไรก็เหมือนกันเวลาขึ้นพร้อมกันทำไมไม่ด่ากันปัดปุ๊บปัดเลยล่ะแต่ทำไมไลฟ์อย่างเงี้ยไลฟ์ใครไลฟ์มันทำไมด่ากันแซะกันดีจังเลย พอต่อหน้ากันเนี่ยก็พูดดีมากเลย
ด่าไม่ออกไง ด่าไม่ออก เขากลัวว่า แจ็คออกจากกล้องไปตบหัว
เนี่ย FC ฝั่งผมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้บูลลี่เพศแต่บูลลี่สันดานล้วนๆค่ะ โอ้โห
แล้ว FC ฝั่งข้างบนน่ะมีอะไรใครฝากอะไรไหม
อันนี้จุกเลย อันนี้จุกเลย FC ผมนี่แบบ แรงมาก FC ผมนี่แบบฮอตจุกเลยอ่ะไม่ได้บูลลี่เพศแต่บูลลี่สันดานล้วนๆคือวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า นะผมก็อยากเห็นนะครับภาพเนี้ย 21.56 ถ้าคุณบอกว่าเป็นภาพ ไม่ได้ตัดต่อเป็นภาพจริงแล้วคุณไม่อยากเอาภาพนั้นมาโชว์อาจจะอยู่ในสำนวนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาดีบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือจริงอันนี้ที่คุณเอกราชมาเฮ้ยมันไม่จริงมันต้องตรวจสอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เอามาสิอยากเห็นนะ
หมายความว่าเอาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยขึ้นมาแย้งเลย
หรือไม่กันคุณก็ไม่ต้องแย้งคุณเอกราชเลยคุณก็เอาผู้เชี่ยวชาญคุณทำคลิปแย้งเลยว่าเฮ้ยที่คุณเอกราชบอกแบบนี้เฮ้ย
ความหมายของเขาอ่ะ ใช่
เออ
ออกมาจริงๆเป็นแบบนี้แบบนี้เอาแย้งมาเลยดิ
แต่อย่าให้ไอ้กุ้งแห้งออกมา
ประชาชนต้องโหวต
<laughs> วิจารณ์อะไรนะ
อะไรนะ
อย่าให้ไอ้กุ้งแห้งเป็นผู้เชี่ยวเป็นออกมาแย้งอะไรนะไม่เอาไอ้กุ้งแห้ง
ผมว่าน่าจะเอาอาริสล่ะมาแย้ง
ถูกต้องไหมคือคำถามคือคุณเอกราชเขาทำเป็นคลิปออกมาคุณก็ทำเป็นคลิปออกมาเลยว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้แย้งกันมาเลยแล้วให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจประชาชนเขารู้ถูกต้องไหมแค่นั้นเอง
เดี๋ยวก็โดนเหมือนกับไอ้สิบวิ
เออว่าแล้วแกก็เงียบไปเลยนะทำไมไม่เห็นแกออกมาในช่วงนี้
ไอ้สิบวิ
ใคร
พี่สิบวินั่นแหละพี่สิบวินั่นแหละ
จะออกมาทำไมอ่ะออกมาให้เปิดตัวทำไมอ่ะอยู่เฉยๆดีกว่านิ่งๆดีกว่า
สิบวิโดนด่าจากรัฐมนตรี
เอ๊ะ
สิบวิโดนด่าจากรัฐมนตรี
แน่ใจเหรอว่าโดนด่าจากรัฐมนตรี
จริง เราแค่พูดคำว่ารัฐมนตรีเราไม่ได้พูดชื่อ
เออ
รัฐมนตรีก็ไม่มีกี่คนอ่ะ
อืม
หาเอาเองว่ารัฐมนตรีคนไหน
ก็น่าจะโดนก็น่าจะหนัก
เขาด่าว่ามึงพากูซวยไปด้วย
ก็น่าจะหนักอยู่ประมาณนั้นแหละ รู้เป็นข่าวตั้งไง
คือตอนนี้ผมต้องบอกก่อนว่า หลายๆเรื่องน่ะเราไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดหรือถูกถูกต้องไหมแต่เรานำเสนอตามข่าวที่ออกมาตามข้อมูลที่ออกมาถ้าคุณมีข้อมูลที่ดีมันไม่ต้องมาถกเถียงกันหรอกครับแต่ใช้วิธีไงอ่ะคุณก็มีช่องอ่ะคุณก็มีสื่ออ่ะคุณก็ทำช่องทำสื่อมาดิแล้วให้ประชาชนเขาไปดูเอง
เขามีสื่อใหญ่ๆเลยนะ
ก็ถูกต้องไง คุณก็ทำช่องทำสื่อมาดิครับให้คนประชาชนหรือสิ่งที่คุณไม่กล้าทำเพราะว่าถ้าทำออกมาแล้วมันไม่ใช่ข้อมูลจริงมันเป็นการข้อมูลเท็จมันคือการนำข้อมูลอันเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
บ้านเขียวก็เป็นสื่อเขาเลยนะ บ้านเขียวก็เป็นสื่อเขาเลยนะ
อะ
บ้านสื่อก็เป็นคือเป็นแบบไอ้บ้านสื่อเนี่ยบ้านเขียวเนี่ยเป็นสื่อหลักเขาเลยนะ
บ้านเขียว
ไทยรัฐ
อ๋อ
เป็นช่องหลักเขาเลย
ครับก็นำเสนอมาดิเก่งจริงก็นำเสนอมาดิ
ช่องหลักเขาเลย
ก็นำเสนอมาดิอยากให้นำเสนอ
มีคนเขียนฝั่งนี้มีคนเขียนว่าให้ไปนั่งชี้แจงในรายการปิดปากกับภาคภูมิ
จริง
ผมบอกเลยว่าไปนั่งไปแล้วก็ไอ้นี่กับรายการอย่างนั้นมันก็ไม่ได้อะไรเพราะเวลามันสั้น เวลามันสั้น
มี
แล้วเวลา
ตัดให้ยาวได้อยู่แล้ว
ที่เอาเทคนิคพวกนี้ เอามานำเสนอกันเนี่ย มันจะนำเสนอยาก
ถ้าผมแนะนำนะผมแนะนำเลยคนบนเรือนี่ส่งข้อมูลให้กับช่องไหนก็ได้ให้เขาแฉฝั่งนี้เลยหรือจะ
เออ
อย่างเงี้ยส่งเลยว่า
มันก่อนนะเขาทำอ่ะ
มันจะได้ ผมแนะเลย
หนเขียวกับไทยรัฐเขาบอกว่าหนเขียวกับไทยรัฐเป็นช่วงเขาช่วงหลัก
อ๋อ จบข่าวเลยแบบนั้นอ่ะ จบข่าวเขาไม่ดู
พี่
ที่ผมบอกว่าจบข่าวคือเขาไม่ดู
พี่สังเกตไหมวันนั้นอะตอนที่เจ้าของอู่เรือเนี่ยไอบอลเนี่ย ไปหาดีเอสไอ ตอนที่มันนาขู่แจ็ค ว่าให้มาเมืองไทยหน่อยกล้าก็มาเมืองไทยสิ เจอกัน ช่วงเช้าผมบอกทุกคนในห้องผมนะ ก็เข้าไปดู ช่องPPTV ของน้องโกเช่อ่ะ36อ่ะเข้าไปดูช่วงเช้าแล้วก็เข้าไปดูช่วงเย็นช่วงเช้าไม่มีไทยรัฐ แต่พอช่วงเย็น พอบอลออกมาไทยรัฐโผล่มาเลยครับ โดยเฉ